เพราะว่ารัก เพราะว่าฝัน ฉันก็เลยทุ่มเทหมดใจทุกที และสุดท้าย ที่ว่ารัก ไม่ทันไรก็เป็นเหมือนเก่า หลอกลวงกันทั้งนั้น ซึ่งวันนี้ ความเป็นจริงแสนโหดร้าย โลกมันไม่เคยมีรักแท้ ลืมไปซะคำว่ารัก คนที่เคยพร่ำบอกไว้ ไม่ทันไรก็ลืมทุกสิ่ง หลอกลวงกันทั้งนั้น จะรักทำไม ให้มันทำลายใจเราเอง หลอกลวงกันทั้งนั้น ให้ฉันตายใจ ฉันพอแล้วพอที ไม่มีที่จริงใจ เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจเธอมากไป วันนี้จึงเจ็บช้ำ ยิ่งรักจริง ฉันยิ่งช้ำใจทรมาน มันทรมานเจียนตาย ตาย นับจากนี้เตือนตัวเองว่าพอได้แล้วรักที่มีแต่ทุ่มเทใจ ให้ใครใครนับจากนี้ เตือนตัวเองให้จำไว้ ไว้ใจใครหมดใจไม่ได้ หลอกลวงกันทั้งนั้น จะรักทำไม ให้มันทำลายใจเราเอง หลอกลวงกันทั้งนั้น ให้ฉันตายใจ ฉันพอแล้วพอที ไม่มีที่จริงใจ เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจเธอมากไป วันนี้เลยเจ็บช้ำ ยิ่งรักจริง ฉันยิ่งช้ำใจทรมาน มันทรมานเจียนตาย พอแล้ว จะไม่ไว้ใจ พอแล้ว จะไม่รักใครอีก ใครอีก Yeah. Yeah. เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจ และยิ่งเสีย เพราะรักเธอ เพราะไว้ใจ และยิ่งเสียใจ